อนาคตของคนเรานั้นทำนายไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไปติดเกาะแบบไม่มีอะไรช่วยเหลือเลย คุณจะทำยังไงให้ตัวเองรอดและใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใน Just คนเดิมกับรายการ Just for Game และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Cast Away ชื่อไทยคือคนหลุดโลก ไม่รู้ว่าหลุดโลกอะไรคนติดเกาะ <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มเรื่องมาเรื่องราวก็เกี่ยวกับบริษัท FedEx ครับ บริษัทนี้เนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลายๆคน ซึ่งมันก็คือบริษัทขนส่งพัสดุนั่นเอง มีรถพัสดุขับไปรับพัสดุที่บ้านผู้หญิงคนหนึ่ง ปลายทางที่เธอส่งไปก็เป็นพัสดุที่เธอส่งไปถึงสามีของเธอ แต่สามีของเธอดันอยู่กับกิ๊กซะงั้นอ้าวต่อมาก็มีพัสดุอีกกล่องครับมาส่งให้คุณยายคนหนึ่งซึ่งคุณยายคนนี้เนี่ยก็ให้หลานเอาพัสดุกล่องนี้เนี่ยวิ่งไปที่ไหนสักที่ครับ ซึ่งใช่แล้วครับที่ที่เขาวิ่งไปนั้นก็คือสำนักงานของ FedEx นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้ากันเลยทีเดียว และตอนนี้ก็มีชายคนหนึ่งนะครับกำลังต่อว่าลูกน้อง ชายคนนี้มีชื่อว่าพ่อใหญ่ชักของเรานั่นเองเป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งเรื่องที่เขาอบรมลูกน้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่เรื่องงานครับชักเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้ และสิ่งที่ผู้จัดการอยากได้จากลูกน้องก็คืออะไรครับก็คืออีหยังใช่แล้วมันก็คือการขยันทำงานและการไม่อืดอาดนั่นเองนะครับเขาก็เลยเอาพัสดุที่เด็กชายคนนั้นถือมา ซึ่งพัสดุกล่องนี้เนี่ยเป็นพัสดุที่เขาส่งมาหาตัวเขาเองครับตอนที่เขาออกจากบ้าน ซึ่งบ้านของเขานั้นอยู่อเมริกาครับและตอนนี้เขาอยู่ที่รัสเซีย พัสดุกล่องนั้นที่เขาเปิดออกก็คือนาฬิกานั่นเองพี่ชักของเราเนี่ยได้กดเวลาจับเวลาครับว่าพัสดุที่เขาส่งมาถึงรัสเซียเนี่ยมันจะใช้เวลากี่วันกี่ชั่วโมงกี่เดือนกี่ปีกันแน่ ซึ่งพอเปิดแพร่แว่ขึ้นอ๋อใช้เวลาถึง แปดสิบเจ็ด ชั่วโมง แปดสิบเจ็ด ชั่วโมงในการขนส่งพัสดุจากอเมริกามารัสเซีย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้พี่ชักเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ เขาบอกให้ลูกน้องควรมีประสิทธิภาพและทำงานให้ดีกว่านี้ เข้าใจบ่สูแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงนั้นมันโดนนั่นน่ะและตอนนี้โกดังขนส่งแห่งนี้ก็ต้องรีบทำงานครับ เหลืออีก สิบห้า นาทีต้องขนพัสดุขึ้นรถให้หมด แต่ก็ดันมีข่าวร้ายมาครับว่ารถส่งพัสดุคันหนึ่งเสีย ซึ่งพัสดุบนรถคันนั้นเนี่ยก็มีเยอะด้วยครับทำให้พี่เบบี้ชักของเราเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วต้องรีบบึงไปดูสถานการณ์พอไปถึงที่เนี่ยรถก็ไม่ได้เสียครับแต่ไอ้ที่เสียก็คือโดนล็อกล้อโอ้ตำรวจบ้าอะไรเนี่ยล็อกล้อรถขนส่งพัสดุ ต่อมาชักก็ได้ลำเลียงพัสดุออกจากรถอย่างรวดเร็วครับเพราะเขาอยากให้พนักงานเนี่ยทำงานให้ไวกว่านี้ชีวิตของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับเวลา และนี่เป็นสิ่งที่ชักบอกตลอดและในขณะเดียวกันเขาก็ได้โทรหาภรรยาครับและบอกว่าจะไปหา แล้วก็ได้บอกอีกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยผมต้องไปหาหมอฟันแล้วเพราะว่าฟันของเขาเนี่ยเริ่มผุแล้วก็เริ่มเจ็บมากๆมันมีฟันซี่หนึ่งที่อักเสบอยู่ในปากของชักครับและชักก็หลีกเลี่ยงการหาหมอฟันมาโดยตลอดเลยเพราะเขาหมกมุ่นอยู่แต่กับงานตกค่ำชักก็ได้นำพัสดุขึ้นเครื่องบินได้จนหมดและเขาก็ได้มานั่งคุยกับเพื่อนของเขาครับบนเครื่องบินเพื่อนของเขามีชื่อว่าสแตนตอนแรกก็นั่งกินเหล้ากันไปดีๆอยู่หรอกแต่พอผ่านไปสักพักนักบินสาวคนนี้ก็ได้ถามสแตนเกี่ยวกับภรรยาของเขาซึ่งตอนนี้ภรรยาของสแตนนั้นเป็นมะเร็งครับจากสีหน้ายิ้มๆนี่สีหน้าเปลี่ยนเลยครับพี่สแตนของเราโอ้โหเขาได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับภรรยาของเขาว่ามันเริ่มลุกลามจนทำให้สีหน้าพี่ชักของเรานี่เครียดไปด้วยเช่นกันสุดท้ายชักก็เลยต้องบอกสแตนครับว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามหาหมอมาช่วยสแตนเขาเคยรู้จักหมอคนหนึ่งในแอตแลนตาซึ่งเขาเป็นหมอที่รักษามะเร็งได้ดีมากๆเลยหมอคนนี้เนี่ยและเดี๋ยวเขาจะหาเบอร์หมอคนนั้นมาให้นะครับชักได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ไปยังที่ทำงานของแฟนเขา แฟนของชักนั้นมีชื่อว่าเคลลี่ครับพวกเขาได้มาดินเนอร์กันกับครอบครัวใหญ่ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยก็เป็นครอบครัวบรรพบุรุษที่ก่อตั้งเฟดเด็กขึ้นมาเลยเรียกได้ว่าพี่ชักของเราเนี่ยก็สืบทอดกิจการชั่วลูกชั่วหลานชั่วปู่ขึ้นมานั่นแหละนะครับกินข้าวไปมาคุยกันสนุกสนานสังสรรค์ญาติของชักก็ได้ถามขึ้นว่าในวันแรกที่เริ่มทำเนี่ยมีพัสดุกี่กล่องให้ส่งปู่เขาก็ได้บอกว่าแค่สิบสองกล่องครับและเราก็ทำงานกันในห้องโต๊ะสนุกซึ่งก่อโต๊ะสนุกในบ้านนั่นแหละนะครับมาทำงานแยกสินค้าอือหือนู่นมันโคตรยุครุ่นบุกเบิกและชักก็ได้เกิดอาการปวดฟันขึ้นอีกแล้วครับเขาได้มองหน้าแฟนสาวของเขาและทั้งคู่ก็ได้ชวนกันไปนั่งนัดหมายซึ่งนัดของชักนั้นมีเยอะมากครับเขาต้องบินไปที่นั่นที่นี่รอบโลกกันเลยทีเดียวใช่แล้วครับมีงานด่วนที่ชักต้องบินไปตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะครับเคลลี่ก็ได้บอกชักว่าปีใหม่คุณต้องอยู่ที่นี่นะไม่ว่าจังใดก็ต้องอยู่ให้ได้พี่ชักคนสุดแสนจะบ้างานของเราก็เออนะเดี๋ยวปีใหม่ผมจะอยู่นี่แน่นอนแต่ตอนนี้ขอผมไปทำงานก่อนสักพักทั้งคู่ก็ได้ขับรถมาครับและนี่ก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้วเคลลี่เนี่ยก็มีของขวัญให้พี่ชักของเราครับส่วนพี่ชักก็มีของขวัญให้เธอเหมือนกันของขวัญที่เธอให้กับชักนั้นก็คือนาฬิการุ่นโบราณเก่าแก่ซึ่งเป็นของบรรพบุรุษตกทอดมาจากครอบครัวของเธอครับและเธอก็ได้ใส่รูปของเธอลงไปด้วยชักนี่อึ้งเป็นอย่างมากแล้วก็ชอบมากกันเลยทีเดียวและเขาก็สัญญากับเธอว่าจะเก็บมันไว้ให้ดีส่วนทางพี่ชักเนี่ยก็มีของขวัญหลายอย่างให้เคลลี่เลยครับส่วนมากก็จะเป็นพวกของใช้จิปาถะผ้าขนหนูสมุดสุดแสนสวยแล้วก็เครื่องเพจเจอร์และชักก็ได้ลาเธอตรงนี้ครับเขาต้องขึ้นเครื่องแล้วเพราะว่าเครื่องบินก็กำลังจะขึ้นแต่พอเดินไปสักพักชักก็โดนเรียกกลับมาเพราะว่าเขาลืมเอากุญแจรถให้เคลลี่เอาใจกลับบ้านยังไงเนี่ยผัวซึ่งนั่นก็เป็นแผนของชักครับชักได้เดินกลับมาหาเคลลี่แล้วก็ได้มอบกล่องของขวัญให้เธอแล้วก็ได้บอกกับเธอว่ากล่องของขวัญชิ้นนี้เนี่ยเราไม่ควรจะให้กันในรถและคุณควรจะไปเปิดมันดูที่บ้านนะเคลลี่นี่บอกว่าใจสั่นกันเลยทีเดียวครับตอนนี้เพราะของขวัญกล่องแค่นี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากแหวนขอแต่งงานนั่นเองชักได้มาจูบลาเคลลี่แล้วก็ขึ้นเครื่องไปแล้วเจอกันนั่นที่รักในขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่นั้นชักก็หลับอย่างสบายแต่ก็ไม่ไหวที่เครื่องบินจะตกหลุมอากาศทำให้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับถามกัปตันที่อยู่ตรงนั้นว่าเอ้ยตอนนี้เฮาฮอดไซแล้วเพื่อนโอ้ตอนนี้เราอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเนอะชักได้เดินไปปล่อยมุกตลกที่ห้องนักบินครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนจะไม่ขำและก็เริ่มเครียดรู้สึกว่าเครื่องบินของพวกเขาจะติดพายุและไม่สามารถติดต่อศูนย์บัญชาการได้ครับกัปตันหลายคนได้ออกความเห็นว่าเราควรจะเบี่ยงเส้นทางถ้าไปทางนี้ทางนั้นทางนั้นอาจจะปลอดภัยทำเอาชักที่เพิ่งตื่นเนี่ยทำสีหน้าไม่ดีแล้วก็เออโอเคงั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะชักได้เดินหน้าไปล้างหน้าที่ห้องน้ำครับแต่ล้างยังไม่เสร็จโอ้โหอะไรกระชากกูเนี่ยโอ้โหเสียวใช่แล้วครับเกิดการรั่วขึ้นที่เครื่องบินและเกิดการทำให้เครื่องบินนั้นสูญเสียแรงกดอากาศทำให้ตอนนี้พวกเขาตัวลอยไปมาเลยครับกัปตันเนี่ยได้พยายามพาตัวชักมานั่งที่ครับแล้วก็ให้เขาใส่เครื่องช่วยหายใจเอาไว้และตอนนี้ก็เกิดเหตุคับขันขึ้นแล้วเอาแล้วไงตอนนี้เครื่องบินเกิดขัดข้องครับและพวกเขาก็พยายามติดต่อศูนย์บัญชาการแต่รู้สึกว่าติดต่อไม่ได้เลยรวมถึงศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยกัปตันคนหนึงได้เอากระเป๋าสีเหลืองซึ่งมันคือกระเป๋ากู้ภัยนั่นเองมาให้ชักกอดเอาไว้ครับและบอกให้เขาห้ามปล่อยมันเด็ดขาดชักได้มองไปที่ห้องนักบินโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีแล้วและมองกลับมาเห็นนาฬิกาของเคลลี่ตกอยู่ที่พื้นซึ่งสิ่งที่ตกอยู่ที่พื้นนั้นทางซ้ายเป็นนาฬิกาของเคลลี่ครับทางขวาเป็นเสื้อชูชีพและนาทีชีวิตแบบนี้คนเราต้องเลือกอะไรล่ะครับเลือกนาฬิกาสิครับ เลือกนาฬิกาพอคว้านาฬิกาเสร็จชักก็ตะเกียกตะกายมาเพื่อหยิบเสื้อชูชีพแต่ตอนนี้นั้นเครื่องบินก็บอกว่าโอ้กูไม่ไหวแนวทำให้ชักนั้นหยิบเสื้อชูชีพไม่ทันครับเครื่องบินได้ล่อนลงที่ทะเลซึ่งนั่นก็ทำให้น้ำทะลักเข้ามาในเครื่องอย่างรวดเร็วชักนี่ตีลังกาสามร้อยตลบอยู่ในเครื่องบินกันเลยหมุนติ้วๆเพราะแรงดันน้ำก่อนที่เครื่องบินจะขาดเป็นสองท่อนจากแรงกระแทกและจมลงในมหาสมุทรอย่างรวดเร็วชักหมดทางเลือกครับก็เลยแกะกล่องฉุกเฉินนั่นขึ้นซึ่งมันก็คือเรือยางนั่นเองเรือยางได้เป่าลมตัวเองครับพร้อมกับดึงชักขึ้นไปแต่รู้สึกว่าถุงยังชีพในเรือนั้นจะไปเกาะกับซากเครื่องบินซึ่งตอนนี้พี่ชักของเราก็พยายามจะลงไปปลดครับแต่ก็ไม่ทันโดนแรงดึงจากเรือยางจนทำให้เชือกขาดและพี่ชักนี่ก็ติดไปกับเรือจนขึ้นพ้นเหนือน้ำจนได้ครับสิ่งที่เขาเจอตอนนี้ก็คือซากเครื่องบินที่กำลังไฟไหม้และพายุที่กำลังโหมกระหน่ำฝนตกอย่างหนักอะไรจะซวยขนาดนี้เนี่ยปวดฟันก็ปวดชักได้นอนเกาะเรือยางอย่างแน่นหนาในความมืดทำให้เขาพลอยหลับไปครับและเรือยางของเขาก็ไปชนกับอะไรบางอย่างจนทำให้เรือยางเนี่ยรั่วไปข้างหนึ่งซึ่งสิ่งที่ชนนั้นก็ไม่ใช่อะไรอื่นไกลก้อนหินนั่นเองพี่ชักได้คว้าความมืดไปหยิบดูอ้าวเจอก้อนหินแสดงว่านี่มันเป็นแผ่นดินสินะเขาได้ปีนโขดหินนั้นขึ้นไปดูและสิ่งที่ได้เห็นในความมืดก็คือเกาะครับเกาะขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวและชักก็พลอยหลับไปพอเขาตื่นเช้าขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ชายหาดของเกาะแล้วพร้อมกับเรือยางที่รั่วไปข้างหนึ่งซึ่งตอนนี้ในตัวชักก็ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่นาฬิกาเรือนนั้นที่แคลรี่ให้มาชักได้มองรอบๆแล้วก็ได้ไต่ตองว่านี่อาจจะเป็นเกาะที่มีคนอยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเกาะร้างและเขาก็ได้เดินไปหยิบกล่องพัสดุที่ลอยตามน้ำมาครับซึ่งก็เป็นกล่องพัสดุที่มาจากเครื่องบินของเขานั่นเองหยิบเสร็จเขาก็ได้เดินมาที่ป่ามะพร้าวแล้วก็ได้ร้องตะโกนหาคนครับว่ามีใครอยู่ที่เกาะนี้ไหมมีใครอยู่บ่ hello ตอบเนี่ยแต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีนะครับชักได้ไปเขียนคำว่า help ไว้ที่หาดทรายซึ่งก็แปลว่าขอความช่วยเหลือนั่นเองเผื่อจะมีฮอบินมาเจออะไรเงี้ยและเขาก็ได้ถอดเสื้อผ้าของเขาตากครับพร้อมกับนั่งดูอาทิตย์ตกอมทุกข์และคลื่นยักษ์ที่สาดเข้ามาในเกาะนี้เรื่อยๆรู้สึกว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยจะมีคลื่นขนาดใหญ่สาดเข้ามาบ่อยๆดูแล้วน่าโตขึ้นซะจริงแต่โอ้โหสำหรับคนติดเกาะนี่มันสิ้นสิ้นหวังจริงเนี่ยตอนกลางดึกชักก็ได้ตื่นขึ้นจากเสียงอะไรกุกกักบางอย่างครับซึ่งเสียงมันก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ในป่าพอรุ่งเช้ามาชักก็ได้ไปทำเครื่องหมาย help ใหม่นะครับโดยใช้ขอนไม้ทำแบบนี้จะได้ไม่โดนน้ำทะเลพัดหายไปพร้อมกับได้เก็บพัสดุที่ลอยมาติดเกาะอีกสามกล่องแต่เก็บเก็บไปอยู่นั้นก็มีเสียงดังขึ้นในป่าอีกแล้วชักได้ตะโกนขึ้นมาว่าอะไรวะมีใครอยู่ตรงนั้นเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้แต่ก็ไร้วี่แววซึ่งการตอบครับชักได้เดินย่องเข้ามาดูในป่าและพยายามเพ่งหาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่มันปรากฏขึ้นก็คือมะพร้าวหล่นนั่นเองครับโอ้โหเฉียดหัวนิดเดียวเองอย่าบอกเลยว่าบ้านผมเนี่ยก็ปลูกมะพร้าวนะครับอย่าไปประมาทกับต้นมะพร้าวเด็ดขาดมันสามารถหล่นทับกะโหลกคนแบะได้เลยนะลูกมะพร้าวเนี่ยพอชักเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็พยายามจะปอกมะพร้าวลูกนี้ครับเพราะตอนนี้เขาไม่ได้กินอะไรเลยหิวน้ำมากๆน้ำทะเลเนี่ยไม่สามารถกินได้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเขาได้พยายามเอามะพร้าวลูกนี้เนี่ยไปกระเทาะใส่ก้อนหินซึ่งมันก็ไม่ได้ผลครับวิธีต่อมาก็คือเอาก้อนหินมาทุบมันทุบไปทุบมามะพร้าวนี่ก็อึดซะเหลือเกินโอ้โหสักยันห้าแถวปะเนี่ยเล่นเอาก้อนหินที่ชักทุบนั้นแตกครับแต่มันก็เกิดข้อดีขึ้นก้อนหินที่แตกออกนั้นมีคมซะอย่างนั้นทำให้ตอนนี้ชักมีของมีคมในตัวแล้วครับเขาได้ใช้ก้อนหินมีคมนั้นค่อยๆปาดไปที่ลูกมะพร้าวแล้วก็แกะเปลือกออกได้สำเร็จครับแต่คนเรามันหน้ามืดกระหายน้ำขนาดนี้สิ่งที่ทำเลยก็คือทุบมะพร้าวใส่ก้อนหินแบะเอา น้ำกระจุยไม่ได้กินสักหยดชักก็เลยต้องใช้วิธีใหม่ครับเขาได้ปอกมะพร้าวอีกลูกและได้ใช้หินเจาะข้างบนของกะลาซึ่งนั่นก็สามารถทำให้เขากินน้ำมะพร้าวนี้ได้ครับอ๋อสดชื่นต่อมาชักก็ได้เดินสำรวจเกาะครับซึ่งเดินไปเดินมาหินก็บาดตีนซะงั้นโอ้ยเจ็บแทนแต่นี่ก็ยังไม่สามารถทำให้มีชีวิตรอดได้ต่อไปเขาได้ไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งครับซึ่งเขาก็ได้เข้าไปเรียกเฮลโลมีใครอยู่หรือเปล่าคงจะมีหรอกครับไม่มีใครอยู่สรุปเกาะนี้เหมือนจะเป็นเกาะร้างโดยสมบูรณ์แบบเลยครับและเขาก็ได้เจอเข้ากับกล่องพัสดุอีกกล่องและได้เก็บมันกลับมาด้วยตอนนี้เท้าของชักเต็มไปด้วยรอยแผลครับเขาได้นำใบไม้เนี่ยยัดเข้าไปที่ถุงเท้าของตัวเองครับพร้อมกับฉีกกางเกงของตัวเองมามัดใส่ที่เท้าเพื่อทำเป็นรองเท้าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรองเท้าของชักนั้นหายครับไม่มีรองเท้าเดินบนหินเดินบนทรายโอ้โหเป็นคุณจะเจ็บเท้าไหมล่ะมันต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับที่มีในตอนนี้เพื่อเอาชีวิตรอดชักเด็กเดินตะเกียกตะกายไปที่จุดสูงสุดของเกาะซึ่งมันก็คือผาแห่งหนึ่งสิ่งที่เขาเห็นรอบๆนั้นไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ทะเลสุดขอบฟ้าสุดขอบสายตาเนี่ยโอ้โหกูจะรอดยังไงเนี่ยถ้าไม่มีพวกเรือหรือเครื่องบินผ่านมาเนี่ยโอ้โหแห้งเลยเนี่ยเขาได้มองไปรอบๆแล้วก็ได้เจอกับตัวอักษรเฮลของเขาซึ่งมันก็ใหญ่พอควรเลยและมองไปอีกสักพักเขาก็ได้เจอร่างคนครับซึ่งมันก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากรีบวิ่งลงมาช่วยทันทีพอมาถึงก็ใช่แล้วครับร่างคนร่างนี้เนี่ยเป็นกัปตันเครื่องบินของเขานั่นเองซึ่งพอชักมาถึงจับหงายหน้าขึ้นมาดูอู้เกือบหักพอตอนนี้ก็ผ่านมาสองคืนแล้วครับศพเนี่ยก็อืดแล้วนะฮะหน้าเขียวกันเลยทีเดียวโอ้ชักได้ลากศพนักบินคนนั้นขึ้นมาบนเกาะและได้ถอดรองเท้าจากศพนักบินซึ่งยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอามาให้ผมใช้เถอะนะแต่พอเอามาเทียบกับเท้าตัวเองมันดันเล็กกว่าซะงั้นครับแต่ก็จำจำจำเป็นต้องถอดเขาได้ค้นไปเจอกระเป๋าตังค์ครับชายคนนี้มีชื่อว่าโรเบิร์ตและชักก็ได้เห็นรูปครอบครัวของเขาด้วยคนเราก็มีครอบครัวกันทุกคนนะเสียใจแทนด้วยนะครับค้นไปค้นมาชักก็ได้เจอกับไฟฉายครับแล้วก็ได้นำศพของเขาไปฝังซึ่งรู้สึกว่ากระดูกขาของนักบินเนี่ยจะหักไปหมดเลยครับจับพับได้อย่างง่ายดายฝังเสร็จชักได้ไปเขียนป้ายหน้าหลุมศพให้เขาบนโขดหินแล้วก็ได้มานั่งเศร้าเหงาหงอยพร้อมกับใส่รองเท้าที่ต้องปาดปลายออกโอ้โหเกือบอย่างเท่เลยครับวันต่อมาเขาก็ได้ตื่นเช้าพร้อมกับการไปปลดทุกข์ที่ข้างพงหญ้าปลดเสร็จก็ได้เอาตีนกบกบกบเหมือนแมวเลยจากนั้นชักก็เห็นน้ำค้างบนใบน้ำค้างครับที่มันหยดตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งเขาก็รีบไปกินอย่างไวกินไปกินมาก็ปิ๊งไอเดียออกอะฮะเขาได้เอาใบไม้ยัดเข้าไปในรูกะลามะพร้าวและได้ไปรินเอาน้ำค้างจากใบไม้ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อสะสมเอาไว้กินไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าประธานบริษัทขนส่งจะมีความสามารถในการเอาชีวิตรอดมาตั้งหลายวันขนาดนี้เป็นผมนี่คงตายตั้งแต่วันแรกแล้วต่อมาชักได้พยายามจับปลาครับโดยใช้ฉมวกปลาไปปลามาทุลักทุเลเป็นอย่างไรปลาทั้งวันไม่ได้สักตัวเลยครับจนสุดท้ายเขาก็ไม่มีอะไรกินพอตกดึกเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินไปเยี่ยวที่ริมชายหาดครับเยี่ยวไปเยี่ยวมาก็มีแสงแวบๆอยู่ที่ปลายขอบฟ้าซึ่งตอนแรกพี่ชักของเราก็ไม่ได้สังเกตนะครับแต่พอหันไปเห็นเท่านั้นแหละโอ้โหความหวังสุดท้ายของกูแล้วรอดเขาได้พยายามโบกมือครับซึ่งพี่ชักคิดว่านั่นน่าจะเป็นเรือผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรือนะโบกมือไปโบกมือมาไม่ได้ผลครับก็ต้องไปเอาไฟฉายมาส่องทำสัญญาณไฟกระพริบให้เป็น เอส โอ เอส ซึ่งเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือนั่นเองแต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆจากเรือลำนั้นเลยครับและไฟก็ค่อยๆกระพริบหายไป จนรุ่งเช้าชักก็ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่บ้ามากเขาได้ใช้ทุกอย่างที่มีครับตอนนี้เนี่ยเอาขอบกางเกงในมารัดหัวเพื่อที่จะเป็นหมวกกันเลยทีเดียวและได้นำเรือยางที่รั่วอยู่ข้างหนึ่งพายออกไปยังกลางทะเลความหวังก็คือจะตามเรือลำนั้นให้ทันนั่นแหละนะครับแต่พอห่างจากเกาะออกเรื่อยๆคลื่นน้ำทะเลกลับสูงขึ้นสูงขึ้นซะงั้นจนสุดท้ายพี่ชักของเราก็โดนคลื่นยักษ์ตีลังกาตกจากเรือยางกันเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้เรือยางของเขานั้นไปทิ่มปะการังครับทำให้มันรั่วหมดเลยและพี่ชักก็โดนแรงน้ำอัดกลิ้งเป็นลูกบอลกันเลยครับขาของเขาก็ได้ไปทิ่มปะการังเหมือนกันโอ้โหปะการังตัวร้ายกับนายติดเกาะสุดท้ายก็ต้องเดินสะบักสะบอมกลับมาที่เกาะครับพร้อมกับเรือยางที่รั่วไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหพอมาถึงก็เกิดท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำชักได้เอาเรือยางที่รั่วเนี่ยไปปิดกล่องพัสดุพวกนั้นเอาไว้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วห้าวันชักก็ยังไม่เปิดกล่องพัสดุที่เขาเก็บไว้นะครับเพราะว่าก็เป็นจรรยาบรรณของขนส่งนั่นแหละนะครับในหัวเขาคิดว่าอาจจะได้รับความช่วยเหลือเร็วๆนี้และพัสดุพวกนี้ก็อาจจะต้องส่งให้ถึงมือเจ้าของชักได้ตะเกียกตะกายตัวเองพร้อมกับขาที่บาดเจ็บไปหลบซอกผาที่เขาเจอตอนแรกขาพอเข้ามาในซอกผาได้เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างซึ่งมันก็คือน้ำไหลนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับฝนตกแรงขนาดนี้ในภูเขาเนี่ยต้องมีน้ำเซาะเข้ามาในหินกันบ้างน้ำเนี่ยได้ไหลไปกองกันอยู่ที่จุดจุดหนึ่งครับซึ่งมันก็เกิดเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กขึ้นมาทำให้ชาร์กเนี่ยหิวน้ำเป็นอย่างมากเลยตอนนี้ห้าวันที่ผ่านมานี่เนี่ยชาร์กกินแต่น้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวแค่นั้นครับซึ่งตอนนี้ร่างกายของเขาต้องการน้ำมากถึงแม้น้ำนั้นจะสกปรกแค่ไหนชาร์กก็พยายามลงไปกินแต่เขาก็ผล็อยหลับไปครับแต่ก่อนจะผล็อยหลับเขาก็ดันลืมปิดไฟฉายซะงั้นโอ้โหก็คนมันเหนื่อยนะไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันนะผู้ชมคิดดูเอาละกันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแถมยังใช้แรงพายเรือออกไปทะเลอีกแถมยังบาดเจ็บอีกโอ้โหสะบักสะบอมมากพระเอกเราพอรุ่งเช้าตื่นมาครับก็อย่างที่คาดไว้เลยไฟฉายหมดแบตครับผมไฟฉายหมดแบตไม่พอเขาก็ได้เปิดดูแผลตัวเองซึ่งตอนนี้มันเวอะหวะเป็นอย่างมากอือชักได้กลับไปที่กล่องพัสดุของเขาครับและได้พยายามกินน้ำมะพร้าวจากกะลามะพร้าวที่เขาเอารองน้ำฝนไว้เมื่อคืนนั่นเองและวันนี้ก็หมดอะไรตายอยากจริงๆครับเขาได้มองไปที่กล่องพัสดุแล้วก็เริ่มแกะมันซึ่งพัสดุกล่องแรกที่เขาแกะออกมานะครับก็เป็นแค่ม้วนเทปกล่องที่สองก็เป็นแค่พวกเอกสารครับมีแต่กระดาษกล่องที่สามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของขวัญที่คุณปู่ส่งให้หลานคนหนึ่งนะครับพอแกะออกมาก็เป็นลูกวอลเลย์บอลกล่องต่อไปที่ชาร์กแกะนะครับซึ่งมันก็เป็นชุดเดรสกระโปรงซึ่งรู้สึกว่าทุกส่วนกระโปรงเนี่ยจะเป็นลายตะข่ายนะครับชักอาจสามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ได้กล่องต่อไปครับก็รู้สึกว่ามีประโยชน์หน่อยมันเป็นรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งครับซึ่งรู้สึกว่าจะเอามาใช้เป็นมีดได้ด้วยเพราะมันมีความคมและกล่องสุดท้ายที่เขากำลังจะแกะนะครับเขาก็ได้เหลือบไปมองและเห็นอะไรบางอย่างซึ่งมันก็คือการวาดลวดลายมีภาพวาดลายปีกสีเหลืองวงล้อมไปด้วยวงกลมสีฟ้าคล้ายกับปีกของนางฟ้ากันเลยทีเดียวทำให้ชาร์กตัดสินใจไม่แกะกล่องกล่องนี้ครับเพราะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วเขาก็เลยไม่แกะนั่นเองเพราะมันก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งได้เลยประมาณว่าเดี๋ยวก็มีนางฟ้ามาโปรดอะไรแบบนี้ชาร์กได้เอาเศษกล่องเนี่ยมาทำเป็นที่นอนครับและได้เอาเรือยางเนี่ยมาทำเป็นหลังคาพร้อมกับทำเป็นเต็นท์เล็กๆและใช้รองเท้าสเก็ตนั้นผ่ามะพร้าวครับซึ่งรู้สึกว่ามันจะสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้พร้อมกับได้นำกระโปรงของชุดเดรสนั้นมาทำเป็นอวนดักปลาซึ่งเขาก็เอาลงไปดักปลาครับแต่ปลาที่ได้มาเนี่ยเหมือนจะเป็นปลาตัวเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยซะมากกว่าแต่ณตอนนี้เนี่ยท้องเขาก็หิวมากครับจำเป็นต้องกินลงไป สดๆแบบนั้นเลยพอตอนนี้ชาร์กก็ยังไม่สามารถก่อไฟได้จึงต้องกินสดๆเอาพลังงานไปแบบนั้นแหละอื้อหือกินไปจะแหวะไปแต่ก็ต้องกินอะนะเพื่อความอยู่รอดชาร์กได้เห็นปูวิ่งไปมาครับรู้สึกว่าเกาะนี้เนี่ยปูจะค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเขาได้เอารองเท้าสเก็ตนั้นเนี่ยไปเหลาไม้ให้มันแหลมครับพร้อมกับไปแทงปูซึ่งแทงขึ้นมาก็ต้องกินสดๆอีกแล้วครับจะแหวะไปกินไปจะแหวะไป ทำให้ตอนนี้พี่ชาร์กของเราเริ่มไม่ไหวแล้ว อยากกินอะไรสุกๆเขาได้เริ่มทำการจุดไฟแบบโบราณครับซึ่งนั่นก็คือเอาไม้มาฝนกันนั่นเองเรียกได้ว่าฝนจนเช้าจนค่ำฝนจนถึงอีกวันมันก็ยังไม่ติดสู้ชีวิตมากแต่ชีวิตสู้กลับจนสุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งกินเนื้อมะพร้าวตามเดิมกินไปกินมาก็ปวดฟันขึ้นเรื่อยๆครับฟันเล่มนั้นแหละไอ้ฟันเจ้าปัญหาทำให้ชาร์กเนี่ยเปลี่ยนวิธีกินเป็นการขูดมันแทนครับซึ่งมันก็เลยทำให้เขาปิ๊งไอเดียขึ้นมาชาร์กได้เปลี่ยนวิธีการจุดไฟเป็นการเอาไม้มาถูกันแทนถูไปถูมาครึ่งวันเหมือนไฟจะติดแต่ไม้ดันหักซะก่อนและเสียบไปที่มือของเขาครับทำให้ตอนนี้เขาตะบะแตกจับไปที่ลูกวอลเล่ลูกนั้นด้วยมือเปื้อนเลือดแล้วก็เตะข้าวของกระจุยกระจายเลยครับพร้อมกับร้องออกไปว่าอ้าวกูไม่ไหวแล้วแล้วก็ไปนั่งหมดอาลัยตายอยากสงบสติอารมณ์พอสติเริ่มมาแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาทำมันต่อครับซึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นลูกวอลเล่ที่มีลายมือเปื้อนเลือดของเขาเนี่ยติดอยู่ช้างได้เอาลูกวอลเล่ลูกนั้นเนี่ยมาวาดตาแล้วก็วาดปากให้กับมันซึ่งทำให้มันดูเหมือนหน้าคนครับแล้วก็เอามันไปวางไว้พร้อมกับไปฝนท่อนไม้เพื่อติดไฟต่อฝนไปฝนมาเขาก็เริ่มหันมองลูกวอลเล่ลูกนั้นครับตอนนี้เขาติดเกาะมาคนเดียวถึงเก้าวันสติสตังเริ่มอยู่ไม่ครบแล้วครับคนเรานึกสภาพเอาละกันนะครับอยู่คนเดียวเก้าวันไม่ได้คุยกับใครเลยไม่มีอะไรจะกินรอความหวังเดียวคือมีเรือผ่านมาแค่นั้นซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับหลังจากที่เขารอมาชาร์กได้เริ่มคุยกับลูกวอลเล่ครับคุยไปคุยมาไฟที่เขาฝนอยู่นั้นก็เริ่มมีควันขึ้นแต่มันก็ดับลงอย่างรวดเร็วครับจึงทำให้ชาร์กนั้นหยิบไม้ท่อนนี้ขึ้นมาดูและเขาก็ได้บอกกับลูกวอลเล่วิลสันว่าอากาศทำให้ไฟติดเพื่อนอากาศทำให้ไฟติดชาร์กได้เอาก้อนหินงัดรอยแตกของไม้เอาไว้แล้วก็ฝนมันต่อไปครับซึ่งไม่นานไฟก็ติดขึ้นมาจริงๆทำให้เขาเนี่ยรีบจุดไฟกองใหญ่ขึ้นมาทันทีพร้อมกับความดีใจเป็นอย่างมากตอนนี้การจุดไฟได้เนี่ยดีใจยิ่งกว่าได้เงินเป็นร้อยล้านอีกชาร์กได้นำพวกปลาแล้วก็ปูที่เขาเก็บมาครับเอามาย่างกินซึ่งตอนนี้เขาก็มีเนื้อกินจนได้กินอิ่มชาร์กก็ได้มาคุยกับลูกบอลวิลสันซึ่งเขาก็สันนิษฐานว่าเครื่องบินของเราอยู่จุดๆนี้แต่ตอนที่เครื่องบินจะตกนั้นนักบินนั้นได้เปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลบพายุครับทำให้เครื่องบินเนี่ยมาตกอีกจุดหนึ่งซึ่งถ้าทีมค้นหามาค้นหาเขาก็จะค้นหาที่เรดาร์ตอนเครื่องบินบินตอนแรกซึ่งมันอยู่ห่างจากทางที่พวกเขาเปลี่ยนเส้นทางมาประมาณสี่ร้อยไมล์กันเลยทีเดียวครับและถ้ารวบรวมพื้นที่จากที่สัญญาณเครื่องบินหายไปตอนแรกมาถึงตรงที่พวกเขาเบี่ยงเส้นทางและเครื่องตกรวมแล้วทีมค้นหาต้องใช้พื้นที่ค้นหามากถึง ห้าแสน ตารางไมล์ใหญ่เป็นสองเท่าของรัฐเท็กซัสเลยนะนั่นน่ะและแน่นอนกว้างขนาดนี้เขาไม่มีทางหาเราเจอเช้าวันต่อมาพี่ชาร์กของเราก็เริ่มจะไม่ไหวกับฟันเล่มนี้แล้วนะครับมันปวดเป็นอย่างมากและเขาก็ได้บอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่ได้ตายเพราะว่าอดอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะตายเพราะไอ้ฟันเล่มนี้แหละชาร์กได้เข้ามาในถ้ำและทำพิธีถอนฟันครับโอ้โหทำพิธีชาร์กคุยกับวิลสันว่า ฉันบ้าแต่งานและชอบเลี่ยงการไปหาหมอฟัน แต่ตอนนี้เนี่ยฉันอยากให้มีหมอฟันมายืนอยู่ตรงหน้า เอาใครก็ได้ที่เป็นหมอฟัน มันจะเป็นพรจากพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยตอนนี้ พร้อมกับได้เอารองเท้าสกีนั้นงัดไปที่ฟันของตัวเองครับ เพื่อที่จะถอนมันออกให้เสร็จๆไป แต่แค่เอารองเท้าสเก็ตไปแตะเนี่ยเขาก็น้ำตาแตกแล้วครับอื้อหือเจ็บแทน สุดท้ายก็ต้องทำครับ เขาได้ใช้หินเคาะไปที่รองเท้าสเก็ตนั้นทำให้ฟันกระเด็นออกมาพร้อมกับเลือดกบปากกันเลยทีเดียว และทำให้เขาสลบไป <laughs> เจ็บแทนท่านผู้ชมเคยปวดฟันไหมครับ การปวดฟันนี่เป็นอะไรที่ โอ้โห นั่นแหละ ภาพได้ซูมเข้าไปที่กองไฟ พอซูมออกมาก็เจอกับปลาตัวหนึ่งครับ เวลาผ่านไป สี่ ปีอย่างรวดเร็ว พี่ชาร์คของเรายังไม่ตาย แถมวิชาการหาปลาของเขาก็เทพขึ้นมาเป็นเท่าตัว ตอนนี้ชาร์คผอมลงไปมากเรียกได้ว่าหุ่นดีกันเลยทีเดียว ตอนแรกเป็นคนท้วมๆ ตอนนี้หุ่นดีแล้ว หน้าตาหนวดเคราลกลุงลังครับ เพราะไม่มีอะไรบนเกาะนี้สามารถตัดผมหรือโกนหนวดได้นั่นเอง ดูแล้วทำให้นึกถึงพระบิดาเลยเนี่ย พระบิดา เออพี่ชาร์คเนี่ยได้เอาปลานั้นเนี่ยขึ้นมากินแบบดิบๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าติดเกาะสี่ปีตอนนี้อะไรก็กินได้ และในคืนหนึ่งในถ้ำของชาร์คครับเรียกได้ว่าวิลสันตอนนี้เนี่ยก็รั่วแล้วชาร์คก็ได้เติมผมให้วิลสันโดยการเอาอ่าหญ้านะครับมาปักปักปักชาร์คได้เอาก้อนหินขีดวันเวลาทำปฏิทินไว้ด้วย และพัสดุกล่องนั้นชาร์คก็ยังไม่แกะครับ ใช่แล้วพัสดุกล่องที่มันมีลายปีกนั่นเอง รวมถึงนาฬิกาของเคลลี่ด้วยชาร์คก็ยังไม่ทิ้ง เรียกได้ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้เนี่ยเป็นกำลังแรงใจให้ชาร์คมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเอง และเวลาก็ผ่านไปแบบปกติอีกหนึ่งคืนครับ แต่พอรุ่งเช้ามันก็ดันมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น ชาร์คได้รีบไปดูที่จุดเกิดเหตุทันที แล้วเขาก็ได้พบเข้ากับแผ่นประหลาดอะไรบางอย่าง ชาร์คได้เอามันมาตั้งดูครับ เหมือนว่ามันจะเป็นห้องน้ำสาธารณะที่อ่าเป็นห้องน้ำแบบเคลื่อนย้ายได้ที่ฝรั่งเขาใช้กันอะนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่เศษครับ อาจจะโดนทิ้งมาจากเรือสำราญลำไหนสักลำก็เป็นได้ แต่พอชาร์คนั่งมองไปมองมามันก็ล้มลงครับ พอมันล้มลงชาร์คก็ได้มองไปที่คลื่น ใช่แล้วคลื่นยักษ์ตอนแรกที่เขาฝ่าไปไม่ได้ตอนขับเรือยางออกจากเกาะ มันก็เลยทำให้ชาร์คปิ๊งไอเดียขึ้นครับ และได้พูดกับวิลสันว่าไอ้นี่อาจจะใช้ได้ก็ได้นะเพื่อน ชาร์คได้เริ่มปฏิบัติการทันทีครับ และจะไม่ขอตายบนเกาะแห่งนี้ เขาได้ตัดต้นไม้และสร้างแพขึ้นมา ชาร์คได้ตัดต้นไม้เล็กมาทั้งเกาะแล้วก็ลอกเอาเปลือกมันออกมาเพื่อทำเป็นเชือกครับ ชาร์คได้พูดกับวิลสันว่าเรามีเวลาแค่เดือนครึ่งก่อนที่จะถึงฤดูน้ำขึ้น ซึ่งอยู่บนเกาะนี้มาถึง สี่ ปีแล้วครับ รู้หมดแล้วตอนนี้ว่าเดือนไหนน้ำจะขึ้น เดือนไหนน้ำจะลง เดือนไหนพายุจะมาอะไรแบบนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผู้บริหารบริษัทขนส่งจะอึดขนาดนี้ หลายอาทิตย์ต่อมาชาร์คก็ได้ต่อแพขึ้นครับ แต่สุดท้ายถ้าไม่มีปัญหามันก็ไม่มีอะไรสนุกใช่ไหมล่ะ ต้นไม้เล็กๆบนเกาะนั้นหมดแล้วครับตอนนี้ชาร์คกวาดเรียบมาทั้งเกาะเลยก็ว่าได้ เพื่อที่จะมาทำเชือก และตอนนี้ต้นไม้เล็กพวกนั้นก็หมดเกลี้ยงแล้ว ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าการที่เราจะทำเชือก เราต้องใช้แค่พวกต้นไม้ขนาดเล็กเท่านั้น และต้นไม้บางชนิดเปลือกมันก็ไม่สามารถเอามาทำเชือกได้นะครับ รวมถึงพวกต้นไม้ใหญ่ๆด้วย ตอนนี้ชักได้เถียงกันกับวิลสันครับ แต่ก็เถียงคนเดียวนั่นแหละนะครับ บอกว่าเชือกเนี่ยยังขาดอยู่อีก สามสิบ ฟุต เขาต้องหาเชือกอีก สามสิบ ฟุตครับ และชักก็ได้พูดกับวิลสันว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ขึ้นไปที่หน้าผานั่นอีกแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นไปอยู่ดี หน้าผานั่นคือที่ไหนกันแน่ ชักได้ปีนขึ้นไปที่หน้าผาแล้วก็ได้ดึงเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมา สิ่งที่ผูกอยู่กับเชือกนั้นเป็นตอไม้ครับ ตอไม้คล้ายรูปคน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ชักทำไว้นั่นเอง เขาเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายครับ แต่เขาทำไม่ลง ก็เลยเอาตอไม้เนี่ยไปห้อยแขวนแทนเอาไว้ และตอนนี้ชักก็ได้ใช้ประโยชน์จากเชือกเส้นนี้แล้วครับตกดึกมาชักก็เริ่มสติแตกครับอยู่คนเดียวมาสี่ปีไม่สติแตกนี่โอ้โหสุดยอดมากชักได้เถียงกับวิลสันว่าแกเคยคิดหรือเปล่าล่ะว่าเราอาจจะทำสำเร็จก็ได้ใช่ฉันยอมออกไปเสี่ยงกลางทะเลนั่นดีกว่าตายอยู่บนเกาะเน่าๆแห่งนี้แล้วก็คุยกับลูกวอลเล่อย่างแกไปตลอดชีวิตโว้ยแล้วเขาก็ได้จับวิลสันมาเตะทิ้งครับพอเตะไปสักพักฮะร้องไห้หาซะงั้นวิลสัน <laughs> ใช่แล้วครับอยู่กันมาตั้งสี่ปีเนาะชักกับวิลสันของเราชักได้รีบออกตามหาวิลสันในความมืดทันทีแล้วก็ตามหาจนเจอครับวิลสันเนี่ยกระเด็นลงไปติดอยู่ซอกหินซึ่งพอชักเจอวิลสันชักเนี่ยก็ร้องไห้แล้วก็กอดวิลสันทันทีครับพร้อมกับเอาวิลสันขึ้นมาแล้วก็กรีดเลือดตัวเองเนี่ยทาไปที่หน้าของวิลสันเพื่อแต้มสีไม่ให้หน้าวิลสันนั้นหายไปเรื่อยๆครับชักทำแบบนี้ตลอดสี่ปีและรุ่งเช้าชักก็ได้มาวาดอะไรบางอย่างบนเศษห้องน้ำที่ตอนนี้ชักใช้มันเป็นหลังคาครับวาดไปวาดมาชักก็ได้สังเกตเห็นว่าลมมันเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วและเออเริ่มที่จะได้เวลาออกเดินทางแล้วนะแต่เวลาผ่านไปอีกสามวันมันก็ถึงเวลาครับลมเริ่มเปลี่ยนทิศพัดออกจากเกาะแล้วชักได้เขียนข้อความใส่ก้อนหินว่าชักโนแลนติดอยู่ที่นี่ หนึ่งพันห้าร้อย วันตอนนี้กำลังจะหนีออกทะเลใครมาเจอข้อความนี้เข้าช่วยบอกเคลลี่ในเมมฟิสว่าผมรักเธอและเขาก็ได้งัดแพของเขาลงน้ำครับซึ่งมันก็สามารถลอยน้ำได้จริงๆชักได้เตรียมอุปกรณ์จำเป็นทุกอย่างพร้อมกับวิลสันด้วยและได้บอกกับวิลสันว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันเป็นคนพายเองเขาได้เริ่มละเลงบทเพลงในการพายเรือของเขาออกไปครับซึ่งพอไปชนกับคลื่นลูกแรกมันก็สามารถข้ามคลื่นไปได้จริงๆแสดงว่า work จริงๆครับแพมันลำใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้นตอนแรกใช้แค่เรือยางเนี่ยไม่สามารถผ่านคลื่นไปได้พอถึงคลื่นยักษ์ลูกสุดท้ายครับชักก็ได้ปลดสลักอะไรบางอย่างออกซึ่งมันก็คือเศษห้องน้ำนั่นแหละนะครับชักใช้มันเป็นใบเรือครับพร้อมกับวาดภาพรูปปีกแล้วก็มีวงกลมสีฟ้านั้นรอบล้อมเอาไว้ซึ่งใช่แล้วครับเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับกล่องพัสดุที่เขาไม่ได้แกะมาตลอดสี่ปีนั่นเองชักสามารถข้ามคลื่นพวกนี้ไปได้แต่พอเขาหันกลับมามองที่เกาะครับเขากลับรู้สึกคิดถึงมันซะงั้นเหมือนตอนนี้กำลังจากบ้านเก่ายังไงก็ไม่รู้ทรัพยากรบนเกาะแห่งนี้ทำให้ชักมีชีวิตรอดมากถึงสี่ปีและตอนนี้เราก็กำลังจะจากกันแล้วเป็นคุณจะไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะครับชักได้ออกมากลางทะเลจนได้พร้อมกับเจอเข้ากับพายุและฝนตกซึ่งเขาก็ได้รินน้ำฝนจากผ้าใบสต็อกใส่กะลามะพร้าวไว้กินด้วยพายเรือออกมาได้สามวันภาพก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนครับชักก็ได้เจอเข้ากับปลาวาฬซึ่งปลาวาฬตัวนั้นเนี่ยก็ได้โผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็มองดูหน้าชักครับในทุกเช้าบนแพกลางทะเลของชักนั้นชักก็ได้ดำน้ำลงไปแทงปลาในน้ำเลยครับโอ้โหอย่างเซียนปลดล็อก skill เอาตัวรอดบนเกาะร้างแบบเวลตันกันเลยทีเดียวตอนนี้ผ่านไปอีกสามวันชักก็ได้เจอเข้ากับพายุลูกใหญ่ครับซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเวลากลางคืนทำให้เขานั้นรีบไปคว้าวิลสันเอาไว้เพื่อไม่ให้วิลสันเนี่ยจมหายไปพายุลูกนี้มันแรงมากเลยครับเหมือนกับพายุที่ชักเจอตอนเครื่องบินตกกันเลยก็ว่าได้มันได้พัดใบเรือของชักเนี่ยปลิวหายไปทันทีซึ่งมันก็ปลิวไปเหมือนมันบินได้ในแบบที่ชักวาดรูปเอาไว้นั่นเองโอ้โหเป็นในนะเนี่ยเป็นในเป็นในชักได้สลบมาจนถึงรุ่งเช้าครับแต่พอรุ่งเช้าเนี่ยวิลสันก็ดันตกน้ำพอชักรู้สึกตัวขึ้นมาก็ได้มองหาวิลสันครับว่าวิลสันเนี่ยเอาไปไหนแล้วเพื่อนหันไปหันมาดูอีกทีนู่นลอยไปถึงนู่นแล้วครับชักได้พยายามกระโดดลงไปคว้าตัววิลสันเอาไว้และเขาก็ได้จับเชือกเพื่อลากแพเอาไว้ด้วยแต่เชือกนั้นก็ดันสุดระยะซะก่อนครับเขาไม่สามารถไปถึงตัววิลสันได้ ทำให้ชักเสียใจเป็นอย่างมากและวิลสันเนี่ยก็ลอยหายไปในกลางทะเลซึ่งตอนนี้บนแพของชักเนี่ยมันก็กำลังจะพังแล้วครับชักได้แต่คิดว่าน่าจะคงไม่รอดแล้วและเขาก็น่าจะมาได้แค่นี้ทุกอย่างบนแพนั้นจมหายไปกับพายุเหลือแค่กล่องพัสดุกล่องนั้นที่เขายังไม่เปิดมาตลอดสี่ปีชักได้เอาไม้พายเนี่ยทิ้งแล้วก็ปล่อยน้ำทะเลไปครับเพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้ก็ปลงแล้วครับปลงแล้วยังไงก็ไม่รอดอยู่กลางทะเลขนาดนี้บนแพก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วและมันก็กำลังจะพังแล้วด้วยและเวลาก็ผ่านไปอีกสามวันครับชักก็นอนสลบอยู่บนแพในสภาพอิดโรยแต่ในขณะนั้นเองก็มีน้ำจากปลาวาฬตัวนั้นพ่นขึ้นมาใส่หน้าเขาครับจนทำให้ชักตื่นขึ้นแล้วก็พบกับเรือที่มาจอดอยู่ข้างๆแพของเขาซึ่งเรือนี้ก็เป็นเรือบรรทุกสินค้าครับและในที่สุดชักก็รอดจนได้โอ้โหโคตรลุ้นเอาใจช่วยตามเลยเนี่ยและภาพก็ตัดมายังเคลลี่ครับเธอก็ได้รับโทรศัพท์ครับพอคุยไปสักพักเนี่ยก็ทำหน้าอึ้งแล้วก็สลบลงไปเลยพร้อมกับภาพที่ตัดไปยังสามีของเธอและลูกน้อยที่ยังเล็กเอาและเวลาก็ผ่านไปสี่สัปดาห์ครับชักก็กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วโกนหนวดโกนเคราชักได้นั่งเครื่องบินไปที่ไหนสักที่ครับและที่ที่เขากำลังจะไปนั้นก็คือบริษัทใหญ่ของเขานั่นเองครับซึ่งจะมีการจัดแถลงข่าวจากประธานาธิบดีด้วยว่าเป็นปาฏิหาริย์มากเครื่องบินตกและพวกชักหายตัวไปถึงสี่ปีแต่เขาก็สามารถเอาชีวิตรอดมาจนได้แต่เอาจริงๆชักไม่ได้สนใจเรื่องนั้นครับเขาสนใจแค่เรื่องของเคลลี่ตอนนี้ชักได้มองหน้าเพื่อนของเขาแล้วก็บอกกับเพื่อนว่าฉันไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเธอเพื่อนของเขาก็ได้บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเคลลี่มีครอบครัวแล้วเธอทำใจลำบากมากตอนที่รู้ว่าชักเครื่องตกและเพื่อนของเขาก็ได้เล่าต่ออีกว่าเราออกตามหานายเป็นอาทิตย์อาทิตย์แต่มันก็ไม่เจออะไรเลยสุดท้ายแล้วก็ทำพิธีศพให้พวกนายด้วยเพราะคิดว่ายังไงพวกนายก็คงไม่รอดแล้วแน่ๆชักได้เข้ามาที่สำนักงานของเขาซึ่งเพื่อนของเขาก็ได้บอกว่าเคลลี่เนี่ยจะมาที่นี่แต่คนที่เปิดประตูออกมานั้นดันไม่ใช่เคลลี่ซะงั้นผู้ชายคนนี้ได้บอกกับชักว่าเขาคือคนที่รักษารากฟันให้ชักเมื่อห้าปีก่อนซึ่งชักก็อ๋อโอเคจำได้และเขาก็ได้บอกอีกว่าเขาเป็นสามีของเคลลี่ครับซึ่งก็ทำให้ชักเสียใจใหญ่เข้าไปอีกหมอฟันคนนี้ได้บอกว่าเคลลี่นั้นเสียใจเป็นอย่างมากและเธอทำอะไรไม่ถูกครับตอนนี้ก็เลยไม่กล้ามาเจอหน้าชักและเขาก็บอกว่าขอโทษด้วยแล้วก็เดินจากไปแต่พอชักเปิดม่านออกไปดูเคลลี่ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับเคลลี่อยากจะเข้ามาเจอชักแต่หมอฟันคนนี้ไม่ให้เธอเข้ามาก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับหมอฟันคนนี้ก็เป็นสามีเธอมาถึงสี่ปีเขาก็คงไม่อยากให้เธอเจอกับเรื่องเก่าๆรวมถึงเจอกับชักด้วยเพราะอาจทำให้เคลลี่นั้นเสียใจจนสติแตกได้ตัดภาพมาที่บ้านของชักครับทุกคนก็ได้จัดงานเลี้ยงให้ชักที่ชักกลับมาพองานเลี้ยงเสร็จเนี่ยชักก็ได้เดินมาที่โต๊ะอาหารครับพร้อมกับมองไปที่อาหารมากมายที่อยู่ตรงหน้าของเขาชีวิตมนุษย์เนี่ยมันช่างง่ายซะเหลือเกินนะครับลองไปติดเกาะดูอย่างกูไหมล่ะตกเย็นมาชักก็นอนไม่หลับครับชักเนี่ยไม่นอนบนเตียงซะด้วยซ้ำเขาลงไปนอนที่พื้นแต่ก็นอนไม่หลับสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะนั่งแท็กซี่ไปบ้านเคลลี่ซึ่งพอกำลังจะเคาะประตูเคลลี่ก็เปิดประตูออกมารับทันทีครับสิ่งแรกที่เคลลี่ทำเลยก็คือโผล่เข้าไปกอดชักเธอได้พาชักเข้ามาที่บ้านของเธอซึ่งมันก็เต็มไปด้วยรูปครอบครัวตอนนี้ในใจชักก็ เริ่มจะ move on ได้แล้วแหละนะครับชักก็ได้บอกกับเคลลี่ว่าเคลลี่นั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เขาไม่ฆ่าตัวตายและพยายามมีชีวิตรอดต่อไปเพื่อที่สักวันเขาอาจจะได้กลับมาพบเธอซึ่งตอนนี้เขาก็กลับมาพบเธอแล้วจริงๆครับในฝั่งเคลลี่เนี่ยก็เสียใจเหมือนกันนะครับลองนึกสภาพดูอยู่ดีๆรู้ว่าผัวตัวเองตายไปแล้วกว่าจะทำใจ move on ได้พอ move on แต่งงานมีครอบครัวเสร็จสามีดันกลับมาซะงั้นเป็นคุณคุณจะทำตัวยังไงครับเคลลี่ได้พาชักไปที่รถของเขาซึ่งชักก็ดีใจมากเลยนี่คุณยังเก็บรถของเราไว้เหรอก่อนที่ชักจะบอกลาเธอครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรกันแค่มองหน้ากันชักก็ได้ขับรถออกไปเคลลี่ก็ทำหน้าบึ้งอยู่นานแต่สุดท้ายเธอก็วิ่งตามชักไปครับพร้อมกับร้องเรียกชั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 กซึ่งชักก็ถอยรถกลับมาอย่างรวดเร็วและชักก็ได้ลงไปกอดเธออย่างแน่นแหนเคนดี้ได้ระบายทุกอย่างแล้วก็ร้องไห้ออกมาครับเขาบอกว่าเครื่องบินคุณตกแล้วตามหาคุณเป็นอาทิตย์อาทิตย์ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีฉันมืดแปดด้านฉันนึกว่าคุณตายไปแล้วชักเนี่ยก็เสียใจเหมือนกันครับแต่ว่าจำเป็นก็ต้อง move on นะนะและชักก็ได้เข้าไปส่งเคลลี่ที่บ้านและวันถัดมาชักก็ได้มานั่งระบายกับเพื่อนครับว่าเขากับเคลลี่เนี่ยตัดสินใจแล้วชักตัดสินใจที่จะไม่ไปยุ่งกับเธออีกและชักก็จะพยายามลืมทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ครับและภาพก็ตัดมาอีกทีกับกล่องพัสดุที่ชักไม่ได้เปิดมาสี่ปีกล่องพัสดุที่มีลายปีกติดอยู่บนกล่องชักได้นำมันไปส่งให้เจ้าของครับซึ่งพอชักไปถึงเจ้าของก็รู้สึกว่าจะไม่อยู่บ้านนะชักได้เขียนข้อความใส่กระดาษเอาไว้ครับพร้อมกับวางกล่องพัสดุนั้นไว้ข้อความที่เขาเขียนก็คือพัสดุกล่องนี้ช่วยชีวิตผมเอาไว้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมีชีวิตอยู่ขอบคุณมากๆชักโรแลนด์แต่พอชักขับรถออกมาที่ปากซอยครับก็มีรถคันนึงวิ่งมาจอดข้างเขาซึ่งคนที่อยู่ในรถเนี่ยก็เป็นสาวสวยคนหนึ่งเขาได้ถามชักว่าหลงทางเหรอแล้วก็ได้บอกชักว่าเลี้ยวไปทางนี้จะไปตรงนั้นนะเลี้ยวไปตรงนั้นจะไปตรงนี้ถ้าคุณตรงไปตรงนี้จะไปทางนั้นและทั้งคู่ก็แอบสบตากันและเธอก็ขับรถไปครับซึ่งพอชักมองที่ท้ายรถของเธอก็เห็นรูปปีกสีเหลืองที่มีวงกลมรอบล้อมเอาไว้ทำให้ชักรู้ได้ทันทีว่านี่คือเจ้าของกล่องคนนั้นและใช่แล้วครับท่านผู้ชมจำตอนแรกได้ไหมผู้หญิงคนนี้คือคนที่ซ่อมรถอยู่ในอู่และส่งของไปให้สามีของเธอที่รัสเซียแต่สามีของเธอนั้นดันอยู่กับกิ๊กและตอนนี้เธอก็เลิกกับสามีแล้วครับชักก็ได้แต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็ขับรถไปที่บ้านของเธอและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ